ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังคำสอนของหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม ที่ท่านได้สอนไว้ บทสวดแก้ลูกดื้อ ลูกซน ลูกไม่ยอมฟัง พ่อแม่ไม่รู้จะทำอย่างไร ลองใช้วิธีนี้ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงค่ะ บทสวดแก้ลูกดื้อ คาถาเลี้ยงลูกง่าย เหมาะสำหรับเด็กที่ดื้อต่อต้านมากๆ ไม่ยอมเชื่อฟัง เอาแต่เล่นซน ชอบเถียงพ่อแม่ ไม่ชอบหยุดนิ่ง เล่นเอาพ่อแม่ปวดหัวบ่อยๆ บทสวดแก้ลูกดื้อ คำอธิษฐานให้ลูกเป็นคนดี ท่านผู้ฟังคะ หากลูกซุกซน ไม่ยอมเชื่อฟัง พูดไม่รู้เรื่อง อยู่นิ่งไม่ได้ จนพ่อแม่ต้องปวดหัว พฤติกรรมเหล่านี้อาจจะเป็นแค่ช่วงหนึ่งของวัยเด็กเท่านั้น แต่สำหรับเด็กบางคนอาจจะดื้อมากกว่าเด็กในวัยเดียวกันค่ะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็เอาไม่อยู่ พยายามบอกและสอนลูกแล้วก็เริ่มไม่ไหว มาลองใช้วิธีนี้ค่ะ บทสวดแก้ลูกดื้อ ก่อนอื่นมารับฟังกันก่อนว่า ลูกดื้อเป็นเพราะกรรมเก่าของพ่อแม่หรือไม่ ในทางพระพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แบ่งประเภทของลูกเป็นสามประเภท คือ หนึ่ง ลูกที่ดีกว่าพ่อแม่ สอง ลูกที่ดีเสมอพ่อแม่ สาม ลูกที่ดีน้อยกว่าพ่อแม่ หากพูดถึงเรื่องของกฎแห่งกรรมที่พ่อแม่กับลูกได้กระทำร่วมกันไว้ในอดีตชาตินั้น เราสามารถอธิบายสาเหตุที่ลูกดื้อไม่ยอมเชื่อฟังมาจากสิ่งเหล่านี้ค่ะ หนึ่ง ลูกไม่ดูแลพ่อแม่ สาเหตุมาจากในอดีตชาติ คุณไม่ได้ดูแลพ่อแม่ สอง ลูกไม่ยอมฟัง สาเหตุมาจากอดีตชาติ คุณไม่เคยดูแลลูกภรรยา และขาดการทำบุญสงเคราะห์ญาติ สาม ลูกไม่เชื่อฟัง สาเหตุมาจากอดีตชาติ คุณไม่ฟังพ่อแม่ ทำทานด้วยความไม่เคารพ และเคยอาฆาตกันมาก่อน สี่ ทะเลาะกันเป็นประจำ สาเหตุมาจากอดีตชาติ คุณชอบเถียงพ่อแม่ และชอบด่าพ่อแม่ด้วยคำหยาบคาย และมีการผูกเวรกันมา อย่างไรก็ตาม พฤติกรรมของลูกน้อยสามารถปรับเปลี่ยน และแก้ไขได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของพ่อแม่เช่นกัน หากพ่อแม่เข้าใจพฤติกรรมของลูกน้อยในแต่ละช่วงวัย ก็จะรู้ว่าเด็กวัยนี้ควรมีวิธีจัดการอย่างไรค่ะ คาถาบทสวดแก้ลูกดื้อ สวดมนต์ให้ลูกเป็นคนดี ว่านะโมสามจบ แล้วว่าพระคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสะธัมมสารถิ สัทธาเทวะมนุสสานัง พุทโธภควาติ ให้สวดตามอายุแล้วบวกเพิ่มไปอีกหนึ่ง เช่น อายุ สามสิบ ให้สวด สามสิบเอ็ด จบค่ะ คาถาเลี้ยงลูกง่าย ให้ว่า สีขีนี โหตุ ให้เอ่ยชื่อและนามสกุลของลูก อโรคา อโรคัง ปุตตัง จะทิตา จะนะ วิชายะตุ หลังจากสวดคาถาบทนี้แล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่อธิษฐาน จากนั้นให้พ่อกับแม่เสกใส่น้ำให้ลูกน้อย ให้ได้กินและได้อาบ หรืออาจจะใช้วิธีเป่าใส่ขนม นม หรือของที่ลูกชอบกินก็ได้ค่ะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง พระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ท่านได้เมตตาสอนไว้ว่า มีลูกเกเรนำทุกข์สาหัสมาให้พ่อแม่ ลูกไม่ดี แก้ที่พ่อแม่ พ่อแม่ไม่ดี แก้ที่ลูก จะเห็นได้ว่าสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันหลัก พ่อแม่ลูก นับเป็นสายใย ความผูกพัน เชื่อมโยงกัน การพัฒนาสถาบันครอบครัวให้ดี จึงมีส่วนในการสร้างสังคมให้สงบสุข ตามมาด้วยเช่นกันค่ะ แต่ในทางตรงกันข้าม หากลูกเหลวไหล เป็นเด็กเกเร ผู้ที่แสนจะทุกข์ใจก็คือพ่อแม่ ดังที่หลวงพ่อจรัญเคยเทศนาเล่าเรื่องราวไว้เป็นตัวอย่าง พร้อมทั้งบอกวิธีแก้ไข จนเป็นที่มา ซึ่งทำให้หลายๆคนนำไปทดลองปฏิบัติกัน ซึ่งมีการบันทึกไว้ดังนี้ค่ะ ข้าพเจ้ามีบุตรชายคนหนึ่ง ประสบการณ์ที่ข้าพเจ้าเขียนขึ้นมา เพื่อเป็นอุทาหรณ์แก่เพื่อนพุทธศาสนิกชน เป็นคติแก่ครอบครัวของท่านที่มีปัญหาดังเช่นครอบครัวของข้าพเจ้า และเป็นสักขีพยานว่าการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังและต่อเนื่องสามารถแก้ไขกฎแห่งกรรมได้ ดังเช่นพระเดชพระคุณพระราชสุทธิยานมงคลได้กล่าวเตือนอบรมสั่งสอนแก่อุบาสกอุบาสิกาเป็นนิจศีล บุตรชายดิฉันเมื่อยังเด็กเป็นเด็กน่ารักนิสัยร่าเริงมีความกตัญญูเป็นเด็กตัวอย่างของหมู่บ้านนั้น เขาเป็นลูกชายคนเดียวของดิฉัน และเป็นความหวังทั้งหมดที่เราสองคนสามีภรรยาหมายมั่นและภูมิใจว่าลูกชายจะต้องเป็นคนดีตลอดไป แต่แล้วสัจธรรมความไม่เที่ยงแท้ก็เกิดขึ้นกับครอบครัวของดิฉัน เมื่อลูกเริ่มโตก็เริ่มเกเร ทั้งนี้คงเป็นเพราะพ่อของเขาและดิฉันต้องเริ่มใช้หนี้กรรม ลูกเริ่มเกเรทุกอย่าง ทั้งนี้ตลอดเวลาเราพ่อแม่ไม่เคยทอดทิ้ง แต่ก็ไม่สามารถหยุดกฎแห่งกรรมได้ ต้องทนจำยอมใช้หนี้กรรมที่แสนทุกข์ทรมานจากการกระทำของลูกอย่างแสนสาหัส ไม่มีทุกข์อะไรจะยิ่งใหญ่เท่ากับทุกเรื่องของลูก เมื่อลูกมีอายุได้สิบห้าปี ก็เริ่มดมกาว ทินเนอร์ และกินยูน็อกติน หรือเหล้าแห้ง สูบกัญชา ลูกลองทุกอย่าง และติดอย่างงอมแงม จนถึงขั้นหนีออกจากบ้าน ไปใช้ชีวิตอิสระกับกลุ่มเพื่อนของเขา ซึ่งเป็นกลุ่มที่เบียดเบียนชาวบ้านทุกรูปแบบ ในช่วงเวลานั้น เราสองคนพ่อแม่ได้แต่หวังว่าลูกเราต้องไม่เลวตลอดไป เพราะในตระกูลของเราไม่มีใครประพฤติเช่นนี้ แต่ดูเหมือนว่านับวันความหวังนี้ก็ยิ่งเลือนลางริบหรี่เหลือเกินค่ะ นับวันลูกยิ่งประพฤติไม่ดีมากขึ้นหลายรูปแบบ จนท้ายที่สุดก็ถึงขั้นสูบเฮโรอีน เมื่อถึงขั้นนี้แล้ว ความหวังทั้งหลายทั้งมวลของดิฉันก็ดับสลายสิ้น ได้แต่ทดท้อคิดไปว่า กรรมของเราอย่างแน่แท้ ในช่วงนี้ดิฉันรับรู้เรื่องการปฏิบัติธรรมจากวัดอัมพวัน โดยปกติดิฉันกับพ่อของเขาเป็นนักปฏิบัติ และสนใจต่อการศึกษาพระธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นทุนอยู่แล้ว เพียงแต่ไม่มีครูบาอาจารย์ที่จะชี้แนะแนวทางที่ถูกต้อง ก็เลยทำไปเบื่อไป ทำบ้างหยุดบ้าง เหมือนดังหลวงพ่อท่านว่าศรัทธาหัวเต่า แต่สำหรับคราวนี้เห็นผลกรรมจากการกระทำของลูก สร้างความทุกข์ทรมานให้เราอย่างชัดเจน เมื่อมีทุกข์มากก็หันมาหาที่พึ่งก็คือการปฏิบัติธรรม และคงเป็นบุญเก่าที่ทำให้ดิฉันได้พบกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ และได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวัน ดิฉันเข้ากรรมฐานเป็นเวลาเจ็ดวัน ซึ่งในช่วงเวลาที่เข้าปฏิบัติจะตรงกับกลางพรรษาปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และเมื่อปฏิบัติที่วัดเสร็จก็กลับไปปฏิบัติที่บ้านบ้าง ไม่ปฏิบัติบ้าง เพราะปัญหาต่างๆ จนกระทั่งเกิดศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนเวฬุวัน เป็นสาขาที่หนึ่งของวัดอัมพวันที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งจัดเป็นจังหวัดที่ดิฉันอยู่อาศัย จึงเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ดิฉันและสามีสามารถปฏิบัติธรรมได้อย่างต่อเนื่อง และถูกต้องตามแนวทางการสอนของหลวงพ่อจรัญ ดิฉันใช้เวลาที่เหลือจากการประกอบอาชีพ ทุ่มเททั้งแรงกาย คือช่วยพัฒนาศูนย์และพัฒนาแรงใจในการปฏิบัติอย่างเข้มแข็ง ทั้งการทำวัด สวดมนต์ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และเมื่อเสร็จสิ้นการปฏิบัติ เราทั้งสองคนก็จะช่วยกันแผ่เมตตาให้กับลูกของเราเป็นประจำ ถึงแม้ว่าความหวังที่จะได้ลูกชายคนเดิมของดิฉันจะไม่มีอีกแล้ว แต่ด้วยความเป็นแม่ก็ยังหวังว่าจะช่วยลูกให้มีกุศลติดตามไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีกว่า จึงตั้งจิตอธิษฐานเป็นประจำว่าถ้าลูกแม่หลุดพ้นไปจากโลกแล้ว ขอให้ลูกได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านี้ ขออย่าได้เกิดมาเป็นคนเช่นนี้อีกเลย ดิฉันก็ได้แต่หวังว่าผลบุญที่ทำคงช่วยลูกได้ เพียงแค่เรื่องนี้เท่านั้น แต่แล้วรางวัลแห่งความตั้งใจที่ปฏิบัติดีก็เกิดขึ้น เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลังจากอยู่ปฏิบัติธรรมที่ศูนย์เวฬุวันจนครบกำหนด เจ็ด วัน ดิฉันกับสามีก็เดินทางกลับบ้าน เมื่อกลับไปถึง ดิฉันก็ได้พบกับลูกชายของดิฉัน ที่ดิฉันเคยสิ้นหวังที่เขาคนเดิมจะกลับมา แต่เขากลับมารออยู่ที่บ้าน พร้อมทั้งหอบหนังสือกฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ และเทปธรรมะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญ แห่งวัดอัมพวันมาฝาก และดิฉันยังระลึกได้ถึงคำพูดของเขาได้อย่างชัดเจน เมื่อคำแรกที่เขากล่าวกับดิฉันว่าแม่ครับ ผมไปปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวันมา พาแม่ไปปฏิบัติที่วัดอัมพวันด้วยกันครับ ตอนนี้ผมเลิกหมดทุกอย่างแล้ว พร้อมทั้งเลิกบุหรี่ด้วย สภาพของเขาผ่องใสและไม่มีร่องรอยของคนติดยา ความปีติก็เกิดขึ้นอย่างท่วมท้นต่อดิฉันและสามี ด้วยไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้ลูกชายคนเดิมของดิฉันคืนมา ดิฉันได้แต่รำลึกถึงบุญคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่า โอ้หลวงพ่อจรัญ หลวงพ่อในดวงใจของลูก บัดนี้ลูกได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ในชีวิต จากความตั้งใจในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จากหลวงพ่อแล้ว เป็นจริงดังหลวงพ่อสอน ที่หลวงพ่อพยายามสอนศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย อย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย หรือเบื่อหน่าย ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม เป็นสัจธรรมอย่างเที่ยงแท้แน่นอน ในเวลาที่ดิฉันไม่ทราบ และไม่นึกไม่ฝันเลยว่า อานิสงส์ของกรรมฐานจะส่งผลให้ลูกชายได้พบธรรมะที่วัดอัมพวัน มันเป็นปาฏิหาริย์ที่ดิฉันได้ลูกชายคนเดิมที่ดิฉันรักอย่างดวงใจคืนมา ด้วยอานิสงส์ผลบุญทำให้เขาได้หันเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ ณ วัดอัมพวัน และสิ่งที่ดิฉันภูมิใจที่สุด คือหลวงพ่อท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับลูกดิฉัน
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ